สวัสดีค่ะ ร้านพี่ส้มยกทรงมือสองเองนะคะ ส้มซัมมิทนะคะ วันนี้นะคะพี่เอายกทรงเป็นงานไต้หวันมือสองเกรด A นะคะ เกรด A เลยจะเอามาให้ดูความงามนะคะ ระดับพรีเมียมจริงๆ นี่เห็นไหมคะ สวยมากๆ และงานสภาพใหม่มาก มีไซส์ใหญ่ๆเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ของอังเดร นี่เป็นงานไต้หวันสวย แบรนด์นี้นี่แบบดีมาก คุณภาพดีมากจริง จากประสบการณ์ที่พี่ส้มขายยกทรงมาหลายปีแล้ว น่าจะประมาณสี่ห้าปีแล้ว คืองานเขาสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้า ใครสั่งซื้อเอาไปขายนะคะขายให้ไปใครสั่งซื้อไปขายนะคะ คือไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังจริง คือเป็นงานที่สวยแล้วทำราคาได้ ทำราคาได้จริงๆค่ะ ลูกค้าบางท่านอาจจะคิดว่าแพงราคาส่ง แต่พี่ส้มบอกเลยว่า งานเกรดนี้ทำราคาได้จริงๆค่ะ เพราะว่าจะเป็นงานไซส์ค่อนข้างจะใหญ่เยอะ นี่ไซส์ใหญ่ๆเยอะมาก คือไซส์ใหญ่ไปถึงสี่สองเลย สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง เยอะค่ะ งานจะทำมามัดเป็นมัดมัดแบบนี้นะคะ เวลาพี่ส้มส่งให้ลูกค้านะคะ คืองานค่อนข้างจะสวยจริงๆนะ ไม่ได้แกล้งหลอกเลย คือมันสวยจริงค่ะ แล้วงานคุณจะเสี่ยงทำไมกับการที่คุณจะต้องไปเปิดงานกระสอบแล้วเจอแต่ของพังๆ แล้วพอเรามานั่งคำนวณไปคำนวณมา คุณจะได้งานที่ราคาค่อนข้างแพงด้วยซ้ำนี่วาโก้ อี แปดสิบ สวยค่ะ งานพวกนี้คุณเอาไปทำราคาได้แน่นอนนะ คือถ้าคุณซื้องานเปิดกระสอบเนี่ย คุณเสี่ยงแน่นอนกับการได้ของพัง ของเสียของพัง ถ้าคุณหารต้นทุนกับตัวที่เหลือจำนวนดีๆ แบบว่างานสวยๆเหลือกี่ตัวเนี่ย คุณคำนวณดูเถอะ ต้นทุนมันไม่ได้ต่างกันมากกับการที่คุณซื้อแบบนี้ไป และแบบนี้คือจำนวนพังเสียเนี่ย คือเกือบจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้อยตัวจะมีไม่เกินสองตัวที่ว่าอ่ะมีตำหนินิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะคะบอกเลย มัน คือมันสวยจริงอ่ะ อยากแนะนำให้ให้ผู้ที่ยังไม่เคยขายเนี่ย เอาลองไปขายดู ท่านอาจจะคิดว่ามันแพง แต่งานเกรดนี้ร้านพี่ส้มขายปลีกก็ราคาขั้นต่ำก็ แปดสิบ ถึงร้อยขึ้นนะคะ จริงๆ คือมันสวยจริงค่ะ เนี่ย มันเป็นงานที่ลูกค้าชอบด้วย แล้วมันตรงกับ กลุ่มที่ลูกค้าเราชอบด้วย ลูกค้าเราจะชอบงานที่แบบเนี่ย มันจะเก็บเนื้อด้านข้างดี เนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะมีผ้าที่เก็บเนื้อด้านข้างดี แล้ววัสดุงานเขาก็ดี ไม่ใช่เป็นงานเกรดตลาดนัดไก่กา นี่เห็นไหมคะ ไซส์ใหญ่ๆ โอเค เราเอามาให้ดูกันแค่นี้ ถ้าสนใจนะคะ เบอร์โทรนะคะ จดนะคะ ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สอง สาม หก สาม ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สอง สาม หก สาม นะคะ โทรมาสั่งซื้อหรือมาคุยสอบถามก่อนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ